คอมเมนต์เวียดนามโมโหจัดทำทุกทางเพื่อให้ตัวเองเข้ารอบ และผลพวงจากมาเลเซียโดนลงโทษจากฟีฟ่ามีอะไรบ้าง ถึงขนาดที่คอมเมนต์เวียดนามเจอศึกหนัก พูดอ้อมถึงไทยแบบนี้หลังจากไทยชนะศรีลังกา 4-0 สวัสดีครับ นี่คือช่อง KOUKI Comments ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่มาดูวิดีโอกันในเรื่องของกีฬาฟุตบอลนะครับ
บทความข่าวจากเวียดนาม สู่การวิเคราะห์สถานการณ์ที่ตึงเครียดของมาเลเซีย และเงื่อนไขที่ท้าทายของเวียดนาม ในการแย่งชิงตั๋วเอเชียนคลับ 2027 แต่ร้ายแรงกว่าไทย จุดใดบ้าง เวียดนาม นักรบดาวทอง เผชิญเงื่อนไขหิน ลุ้นคว้าชัยลาว พร้อมจับตาชะตากรรมมาเลเซีย ที่ส่อแววถูกฟีฟ่าลงโทษหนัก มาเลเซีย ยึดจ่าฝูง แต่สถานการณ์กำลังเข้าสู่จุดวิกฤต ทีมชาติมาเลเซีย หรือเสือมาลายูเพิ่งเก็บชัยชนะเหนือเนปาลไปได้อย่างหวุดหวิด 1-0 ในการแข่งขันรอบที่ 5 ของกลุ่ม F โดยข้อได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน และขุมกำลังผู้เล่นคุณภาพ ผลการแข่งขันนี้ทำให้มาเลเซีย ยึดตำแหน่งจ่าฝูง และมีคะแนนนำเวียดนามอยู่ 6 คะแนน ณ ขณะนั้น ซึ่งสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับทีมของโค้ชคิมซังซิก ก่อนการแข่งขันกับลาวในคืนวันพุธนี้ อย่างไรก็ตาม ความได้เปรียบในสนามของมาเลเซียกำลังถูกบดบังด้วยความเสี่ยงทางกฎหมายที่ร้ายแรง 1. ฟีฟ่าเปิดสอบสวน FAM อย่างเป็นทางการ สาเหตุ องค์การลูกหนังโลกหรือฟีฟ่าได้ส่งเอกสารอย่างเป็นทางการเพื่อขอให้ FAM ปฏิบัติตามบทลงโทษสำหรับการละเมิดกฎเกณฑ์ ในกระบวนการแปลงสัญชาติของผู้เล่น 7 คนอย่างครบถ้วน โดยพบว่ามีการใช้เอกสารปลอม รวมทั้งการยอมรับว่ามีการแก้ไขใบสูติบัตร คำวิพากษ์วิจารณ์จาก AFC นายดาตุกวินเซอร์จอน เลขาธิการสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย ได้วิพากษ์วิจารณ์ FAM อย่างรุนแรง ถึงทัศนคติที่ลำเอียงและเฉยเมยต่อคำเตือนและบทลงโทษของฟีฟ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ดาตุกนูนอัสมานรามาน เลขาธิการ FAM ที่ถูกพักงาน ยังคงปรากฏตัวในกิจกรรมของสหพันธ์ ผลที่ตามมา การที่ FAM ไม่ได้ใช้มาตรการแก้ไขภายในอย่างจริงจัง เช่นการปลดบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ทำให้ฟีฟ่าสรุปว่า FAM ขาดเจตนาดีที่จะแก้ไขสถานการณ์ จึงตัดสินใจขยายขอบเขตการสอบสวน ซึ่งอาจนำไปสู่บทลงโทษที่ร้ายแรงกว่าเดิม ความเสี่ยงถูกปรับแพ้ 0-3 วิกฤตใหญ่ หากฟีฟ่าสรุปผลการสอบสวน และตัดสินว่าการใช้ผู้เล่นที่เข้าข่ายผิดกฎหมายนั้น ส่งผลกระทบต่อผลการแข่งขันในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพ 2027 ทีมชาติมาเลเซีย อาจต้องถูกลงโทษปรับแพ้ 0-3 ใน 2 นัดที่ผ่านมา ได้แก่นัดที่พบกับเนปาลและนัดที่พบกับเวียดนาม ความสำคัญต่อเวียดนาม หากเกิดกรณีนี้ขึ้นจริง จะเป็นการกลับสถานการณ์ของตารางคะแนนโดยสิ้นเชิง และทำให้ทีมชาติเวียดนาม มีโอกาสในการคว้าตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027 ได้ง่ายขึ้นทันที เวียดนาม นักรบดาวทอง เผชิญความท้าทายในสนามที่รอไม่ได้ ในขณะที่จับตามองสถานการณ์ทางกฎหมายของคู่แข่งอย่างใกล้ชิด ทีมชาติเวียดนามก็ยังคงต้องมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายหลัก นั่นคือการทำผลงานในสนามให้ดีที่สุด เพื่อลดช่องว่างคะแนนกับมาเลเซีย 1. เงื่อนไข 2 ประการเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน ทีมชาติเวียดนาม เสียเปรียบมาเลเซียอย่างชัดเจน ในการคว้าตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027 เนื่องจากผลการแข่งขันเลกแรกที่เวียดนามบุกไปแพ้ 0-4 ที่สนามบุกิตจาลินเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เนื่องจากระบบ Head to Head เป็นเกณฑ์แรกในการตัดสินเมื่อคะแนนเท่ากัน เงื่อนไขที่ 1 ทีมชาติเวียดนามต้องเก็บ 6 คะแนนเต็มใน 2 นัดที่เหลือ รวมทั้งนัดพบกับมาเลเซียในเดือนมีนาคมปีหน้า เงื่อนไขที่ 2 ในนัดที่ต้องเผชิญหน้ากับมาเลเซีย เลกที่ 2 ทีมเวียดนามต้องชนะด้วยผลต่างประตู 4 ลูกขึ้นไป เพื่อทำลายสถิติ Head to Head ที่เคยแพ้ 0-4 โอกาสทองในการเก็บ 3 คะแนนกับลาว สำหรับเป้าหมายเฉพาะหน้า ทีมชาติเวียดนามมีโอกาสทองในการเก็บ 3 คะแนนเต็ม จากการพบกับทีมชาติลาวในคืนวันพุธนี้ ที่เป็นคู่แข่งที่ถูกโฉลกมาโดยตลอด ความสำคัญ การเก็บ 3 คะแนนจากลาวไม่เพียงแต่จะช่วยลดช่องว่างคะแนนกับมาเลเซียลงเท่านั้น แต่ยังเป็นการปิดฉากปี 2025 อย่างสมบูรณ์แบบ และสร้างขวัญกำลังใจให้ดีกับผู้เล่นและโค้ชคิมซังซิก ก่อนเข้าสู่เกมตัดสินชะตากรรมกับมาเลเซียในเดือนมีนาคมปีหน้า แม้จะเป็นภารกิจที่ยากลำบากสำหรับมังกรทอง แต่ความหวังก็ยังไม่ดับลง ตราบใดที่ยังคงมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับชะตากรรมของทีมชาติมาเลเซีย และเวียดนามก็ยังคงมุ่งมั่นทำผลงานในสนามให้ดีที่สุด
มาเลเซียเผชิญความเสี่ยงรับโทษร้ายแรงที่สุดหากแพ้คดีต่อฟีฟ่าวงการฟุตบอลมาเลเซียกำลังเผชิญความสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังจากฟีฟ่าเผยแพร่เอกสารคำตัดสินยาว 64 หน้า ของคณะกรรมการอุทธรณ์เกี่ยวกับกรณีที่นักเตะลูกครึ่ง 7 ราย ถูกกล่าวหาว่าปลอมแปลงเอกสารยืนยันตัวตนและประวัติส่วนตัว ซึ่งสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงทั้งภายในประเทศ และในสื่อระดับนานาชาติ เนื่องจากเป็นปัญหาที่มีความละเอียดอ่อน และส่งผลกระทบอย่างกว้างขวาง เอกสารจากฟีฟ่าชี้ชัดความผิดพลาดร้ายแรง จุดชนวนเสียงวิจารณ์ในมาเลเซีย ตามรายงานของฟีฟ่ามีการระบุอย่างละเอียดถึงความผิดพลาดในขั้นตอนตรวจสอบและลงทะเบียนนักเตะ ซึ่งไม่เพียงเป็นความบกพร่องทางเอกสาร แต่ยังสะท้อนช่องโหว่ในการบริหารจัดการของสมาคมฟุตบอลมาเลเซีย หรือ FAM ที่สะสมมายาวนาน ข้อมูลที่ถูกเปิดเผยทำให้แฟนบอลรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก พร้อมตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของระบบฟุตบอลมาเลเซียโดยรวม รายงานยังเปิดเผยประเด็นขัดแย้งในข้อมูลของนักเตะทั้ง 7 ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนที่กดดัน FAM อย่างหนัก และทำให้ภาพลักษณ์ของวงการฟุตบอลประเทศต้องเผชิญความเสียหายอย่างหนักหน่วง FAM อาจถูกสั่งพักงาน ส่งผลให้ระบบฟุตบอลทั้งประเทศหยุดชะงัก เว็บไซต์ฮาริมาวมาลายารายงานว่าหาก FAM แพ้คดีและถูกฟีฟ่าลงโทษพักงาน ผลกระทบจะรุนแรงถึงขั้นทำให้วงการฟุตบอลทั้งประเทศหยุดเดินในทุกระดับ ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้แก่ ทีมชาติชุดใหญ่จะถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติทั้งหมด รวมถึงรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกและ AFF ครับ ทีมชาติรุ่นเยาวชนและทีมชาติหญิงจะถูกห้ามลงแข่งขันในทุกรายการ ลีกภายในประเทศทั้งไทยแลนด์ลีกของมาเลเซียหรือ MFL และฟุตบอลลีกสมัครเล่นหรือ AFL จะต้องหยุดแข่งขัน สโมสรมาเลเซียจะถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันของ AFC เช่น AFC Champions League และ AFC Cup ส่งผลกระทบด้านรายได้และสปอนเซอร์มหาศาล โครงการพัฒนาเยาวชนจะถูกหยุดชะงักทำให้สายการพัฒนานักเตะในประเทศถูกตัดตอน ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายมองว่านี่อาจกลายเป็นโทษหนักที่สุดที่มาเลเซียเคยเผชิญ FAM ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลกีฬาโลก หวังรักษาอนาคตของฟุตบอลมาเลเซีย เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบมหาศาลที่กำลังจะเกิดขึ้น FAM ได้เร่งยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอนุญาโตลาการกีฬา เพื่อพิสูจน์ความถูกต้องของสถานะนักเตะลูกครึ่งทั้ง 7 คน และรักษาความชอบธรรมของสมาคมในเวทีฟุตบอลนานาชาติ การอุทธรณ์ครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นเดิมพันครั้งสำคัญที่สุดของวงการฟุตบอลมาเลเซีย เพราะหากล้มเหลวทุกทีมชาติและสโมสรในประเทศจะตกอยู่ในสภาวะสูญเสียสิทธิ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รัฐบาลมาเลเซียย้ำต้องโปร่งใสพร้อมสนับสนุนการปฏิรูป ด้านนางฮันนาเยโอ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเยาวชนและกีฬามาเลเซียยืนยันว่า รัฐบาลจะปฏิบัติตามกฎของฟีฟ่าอย่างเคร่งครัด พร้อมเรียกร้องให้ FAM แสดงความรับผิดชอบและเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสเพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นจากสาธารณชน ในขณะที่กระทรวงเยาวชนและกีฬาหรือ KBS และสำนักงานผู้ตรวจการกีฬาหรือ PJS กำลังทำงานร่วมกับคณะกรรมการสอบสวนอิสระนำโดยอดีตประธานศาลสูง ตุน MD รัสชารีฟ เพื่อหาข้อเท็จจริง และตรวจสอบระบบการบริหารของ FAM อย่างครอบคลุม ผลสอบสวนนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการปฏิรูปเชิงโครงสร้างภายในองค์กรฟุตบอลมาเลเซีย ฟุตบอลมาเลเซียยืนอยู่บนทางแยกสำคัญ โดยการตรวจสอบจากฟีฟ่าควบคู่กับการพยายามสร้างความโปร่งใสของรัฐบาลและคณะกรรมการอิสระทำให้ฟุตบอลมาเลเซียกำลังยืนอยู่ในช่วงเวลาชี้ชะตาครั้งสำคัญ เป็นทั้งความท้าทายและโอกาสในการฟื้นฟูความเชื่อมั่น ปรับปรุงระบบบริหาร และยกระดับมาตรฐานในทุกมิติ แฟนบอลมาเลเซียต่างรอคอยผลลัพธ์ที่โปร่งใส และการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อหวังว่าฟุตบอลประเทศจะกลับมายืนหยัดเข้มแข็ง และทวงคืนตำแหน่งในระดับภูมิภาคให้ได้อีกครั้ง
รบกวนทุกๆท่านฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ขอบคุณมากๆที่ดูจนจบถึงตรงนี้นะครับ